เมื่อพูดถึงดิน ทุกคนทราบดีว่ามันคือสารประกอบของแผ่นดินที่เราเหยียบย่ำ เป็นวัตถุที่เราใช้ปลูกพืช หรือเป็นฐานของอาคารที่อยู่อาศัย แต่ความหมายในเชิงวิทยาศาสตร์ ดินคืออะไรกันแน่ ดินหมายถึงเทหวัตถุทางธรรมชาติที่เกิดจาก ดินหมายถึงเทหวัตถุทางธรรมชาติที่เกิดจากการสลายตัวของหินและแร่ธาตุต่างๆผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุซึ่งปกคลุมผิวโลกอยู่เป็นชั้นบางๆ เป็นวัตถุที่ค้ำจุนการเจริญเติบโตและการทรงตัวของพืช มีการแบ่งชั้นที่สามารถสังเกตเห็นได้จากตอนบนลงไปหาตอนล่าง มีอาณาเขตและลักษณะประจำของตัวเอง ซึ่งมนุษย์สามารถแบ่งแยกดินออกเป็นชนิดต่างๆได้ ดินประกอบด้วยแร่ธาตุที่เป็นของแข็ง อินทรีย์วัตถุ น้ำ และอากาศที่มีสัดส่วนแตกต่างกัน การเกิดขึ้นของดินเป็นผลสืบเนื่องจากการกระทำรวมกันของปัจจัยต่างๆ เช่น สภาพภูมิอากาศ พืช และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ต่อวัตถุการกำเนิดของดิน ในสภาวะพื้นที่ใดๆที่หนึ่ง ตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้น ดินในที่แห่งหนึ่งจึงอาจหรือแตกต่างจากดินในที่อีกแห่งหนึ่งได้ ขึ้นอยู่กับอิทธิพลของปัจจัย ซึ่งมีความมากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละบริเวณ ส่งผลให้ดินมีลักษณะเด่นเฉพาะตัว และเมื่อปัจจัยเปลี่ยนไป ดินจะมีลักษณะหรือสมบัติต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปด้วยสภาพภูมิอากาศมีอิทธิพลต่อการเกิดของดิน หรือทำให้ดินมีลักษณะแตกต่างกันได้ เช่น อุณหภูมิ และปริมาณน้ำฝน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีอิทธิพลต่ออัตราการสลายตัวของหิน แร่ธาตุ ทั้งในด้านกายภาพและเคมี ทั้งยังมีอิทธิพลต่ออัตราความเร็วของการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้าย การสะสมใหม่ของหิน และแร่ที่ถูกแปรสภาพโดยตัวการสำคัญมาเป็นวัตถุกำเนิดของดิน ในเขตร้อน หินแร่จะกลายเป็นตัวดินได้เร็วกว่าในเขตอบอุ่นหรือเขตหนาว เนื่องจากในเขตร้อนมีอุณหภูมิสูง และปริมาณฝนตกมากกว่าเขตหนาว การผุพังสลายตัวต่างๆ จึงดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เกิดการชะล้างธาตุอาหารของพืชออกไปได้มาก จึงมักทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ วัตถุกำเนิดของดิน เป็นปัจจัยการควบคุมเกิดของดินที่สำคัญ การมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนที่สุด และมีอิทธิพลต่อองค์ประกอบของดินเช่น สี เนื้อดิน โครงสร้าง และสมบัติทางเคมีของดิน โดยทั่วไปดินจะเกิดจากวัตถุการกำเนิดที่สลายตัวจากหินที่มีปฏิกิริยาเป็นด่าง มักจะเป็นดินเนื้อละเอียด สีคล้ำ ความอุดมสมบูรณ์สูง ส่วนดินที่เกิดจากหินพวกที่มีปฏิกิริยาเป็นกรด มักจะเป็นดินเนื้อหยาบ สีจาง ความอุดมสมบูรณ์และความสามารถในการแลกเปลี่ยนประจุบวกต่ำ สภาพภูมิประเทศ ในที่นี้หมายถึงความสูงต่ำ หรือระดับที่ไม่เท่ากันของสภาพพื้นที่ และความลาดชันของพื้นที่เกี่ยวกับระดับน้ำใต้ดิน ซึ่งปัจจัยเหล่านี้มีอิทธิพลต่อการเกิดลักษณะชั้นต่างๆในหน้าดิน ความลึกของดิน สี ความชันสัมพันธ์ในดิน และความรุนแรงของการชะล้างเป็นต้น ตัวอย่างเช่น ดินที่เกิดในที่ที่มีความลาดชันสูง มักจะเป็นดินตื้น มีชั้นดินน้อย มีการชะล้างหน้าดินมาก ซึ่งดินบนจะบาง หรืออาจจะไม่มีชั้นดินบนเลย ปัจจัยทางชีวภาพ ได้แก่สิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยพืชและสัตว์ แต่มักจะเน้นที่พืชพันธุ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นปกคลุมผิวหน้าดิน ซึ่งมีอิทธิพลต่อปฏิกิริยาปริมาณอินทรีย์วัตถุในดิน และองค์ประกอบทางเคมีของดิน ดินที่เกิดภายใต้สภาพพืชพันธุ์ที่เป็นทุ่งหญ้า มักจะมีอินทรีย์วัตถุและธาตุที่เป็นอาหารพืชมากกว่าดินบริเวณป่าสน หรือป่าไม้เนื้อแข็งเป็นต้น เวลา อิทธิพลของเวลาในแง่ของการเกิดดินนั้น หมายถึงช่วงเวลาที่ต่อเนื่องกันไปโดยไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงขัดจังหวะการพัฒนาตัวของดิน เวลาที่เป็นศูนย์สำหรับดินชนิดหนึ่ง ก็คือจุดที่ไม่มีเหตุการณ์ที่รุนแรงอย่างหนึ่งต่อการเกิดดิน ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของเวลาในการสร้างตัวดิน และจะเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่สร้างตัวของดินช่วงต่อไป เหตุความรุนแรงดังกล่าวหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศ ระดับน้ำใต้ดิน การเปลี่ยนแปลงในภูมิอากาศในทันทีทันใด หรือการเปลี่ยนแปลงวัตถุต้นกำเนิดเช่น มีการทับถมอย่างรุนแรงของตะกอนใหม่ อย่างไรก็ตามโลกของเราสามารถยืนได้ด้วยดิน และมีดินเป็นองค์ประกอบเป็นเนื้อผิวโลก ดังนั้นการทับถมของแร่ธาตุ พืชพันธุ์หรือชีวภาพ รวมตัวไปถึงดินและหิน ทำให้เกิดการสะสมและเกิดชั้นดินได้ และในแต่ละมุมของโลก ดินก็อาจจะมีชนิดแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับมวลและแร่ธาตุหรืออินทรีย์วัตถุในที่นั้นๆ แต่อย่างไรก็ตามดินก็มีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์ และชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ก็ต้องอาศัยดินในการเจริญเติบโตและหาอาหาร มนุษย์ต้องอาศัยดินในการอยู่อาศัยหรือตั้งรกราก ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ต้องยอมรับว่าชั้นดินบนผิวโลกเรา คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้ โดยไม่จมดิ่งลงสู่ใจกลางโลก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่เราอัพให้ครับ สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โลกของเราประกอบด้วยพื้นดินหนึ่งส่วน พื้นน้ำสามส่วน โดยในพื้นน้ำสามส่วนนี้แบ่งเป็นน้ำจืด สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นน้ำเค็มในทะเลและมหาสมุทร น่าเสียดายที่น้ำ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีปริมาณที่มากนี้ มนุษย์กลับไม่สามารถนำมาบริโภคได้แบบน้ำจืด เพราะมันเค็ม ถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมน้ำทะเลถึงเค็มล่ะ มันเริ่มต้นมาจากจุดไหนกันแน่วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ความเค็มของน้ำทะเลมีจุดเริ่มต้นในตอนที่น้ำฝนกำลังตกลงมาสู่พื้นดิน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศบางส่วนได้ละลายเข้ากับน้ำฝน น้ำฝนจึงมีความเป็นกรดอ่อนๆ หรือกรดคาร์บอนิก คล้ายกับปฏิกิริยาในน้ำอัดลม ซึ่งมีสมบัติในการกัดกร่อนหินและแร่ธาตุต่างๆบนพื้นทวีป ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำลำธาร และแรงของกระแสน้ำยังพัดพาเกลือและตะกอนบางส่วนลงไปสู่ทะเลและมหาสมุทรในที่สุด นอกจากนี้ในบางครั้งแร่ธาตุยังได้มาจากการประทุของลาวาด้วย แร่ธาตุที่ละลายอยู่ในน้ำนี้จะอยู่ในรูปแบบของไอออน เช่น แมกนีเซียม แคลเซียม ซิลิกา และไบคาร์บอเนต แต่ไอออนที่พบมากในน้ำทะเลได้แก่ คลอไรด์ และโซเดียม โดยมีอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอออนทั้งหมดที่ละลายอยู่ในน้ำทะเล ซึ่งโซเดียมคลอไรด์นี่เองก็จะกลายมาเป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่เรานำมาใช้กันทั่วไป แร่ธาตุบางส่วนถูกสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรนำไปใช้ เช่น หอยนางรมหรือหอยแมลงภู่จะนำเอาแคลเซียมที่ละลายอยู่ในน้ำทะเลไปสร้างเปลือกหอย สัตว์จำพวกปู กุ้ง ก็นำเอาแคลเซียมไปใช้ในโครงสร้างของมัน หรือปะการังที่ประกอบไปด้วยหินปูน ก็จะเกิดจากแร่ธาตุเหล่านี้ไปใช้ในการสร้างเช่นกัน ส่วนแร่ธาตุที่เหลือก็จะละลายอยู่ในน้ำทะเลนั่นเอง ความเค็มของน้ำทะเลจะมากเพิ่มขึ้นหลังจากที่ผ่านกระบวนการระเหย โดยความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้น้ำเท่านั้นที่ระเหยออกไป เหลือเพียงแต่แร่ธาตุถึงเกลือในทะเล ไว้สำหรับระเหยออกไปจะกลั่นตัวตกลงบนพื้นโลกในลักษณะของน้ำฝน ซึ่งกระบวนการนี้เรารู้จักกันในชื่อของวัฏจักรของน้ำ ความเข้มข้นของเกลือในทะเล หรือความเค็มของน้ำทะเลโดยเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักน้ำทะเล เช่น ในน้ำทะเล หนึ่งพัน กรัม จะมีเกลืออยู่ สามสิบห้า กรัม แต่ละน้ำทะเลบนพื้นก็จะมีความเค็มไม่เท่ากัน โดยความเค็มจะแปรผันไปตามอุณหภูมิในพื้นที่นั้นๆ หากพื้นที่ใดมีอุณหภูมิสูง น้ำทะเลจะมีความระเหยได้เร็วกว่า จึงทำให้ความเข้มข้นของเกลือในน้ำทะเลบริเวณนั้นมากกว่า ขณะที่พื้นที่ใดมีอุณหภูมิต่ำ ความเค็มก็จะน้อยกว่า ดังนั้นบริเวณเขตขั้วโลกจึงดูมีความเค็มของน้ำทะเลน้อยกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตร เนื่องจากมีอากาศเย็นกว่า อีกทั้งพื้นที่ดังกล่าวยังมีการละลายของก๊าซเซีย ซึ่งช่วยเพิ่มปริมาณน้ำ ทำให้ระดับความเข้มข้นของเกลือในน้ำทะเลมีปริมาณที่ต่ำลงกว่าบริเวณอื่น เมื่อเปรียบเทียบความเค็มของน้ำจืดที่เราใช้อุปโภคบริโภคกับน้ำทะเล น้ำทะเลจะมีความเค็มมากกว่าถึง สองร้อยยี่สิบ เท่า ซึ่งถ้าลองคิดเล่นๆว่า ถ้าเรานำน้ำทะเลมาระเหยให้เหลือแต่เกลือ เกลือที่อยู่ในน้ำทะเลทั้งหมดนั้นสามารถนำมาเทเหนือพื้นโลก และเกลี่ยไปทั่วๆ จะได้ชั้นเกลือที่หนามากกว่า ห้าร้อย ฟุต หรือเท่ากับตึกสี่ชั้นเลยทีเดียว แต่น้ำทะเลทั่วไปที่ว่าเค็มแล้ว มีความเข้มข้นของเกลือสูงแล้ว ยังไม่สู้น้ำทะเลจากทะเลเดดซี ที่อยู่ระหว่างประเทศจอร์แดนและอิสราเอล เพราะที่นี่มีน้ำทะเลที่มีความเค็มมากกว่าที่อื่นถึง แปดจุดหก เท่า เนื่องจากมีจุดที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม เมตร และไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือมหาสมุทรเลย ทั้งนี้น้ำจืดและน้ำเค็มจึงไหลรวมกันที่นี่ และไม่มีทางระบายออกทางอื่น นอกจากการระเหยออกไป ซึ่งก็เป็นการระเหยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากอยู่ในเขตที่ร้อนมาก และท้ายที่สุดจึงเหลือทิ้งไว้เพียงเกลือที่แสนเค็ม ในอนาคตหากอุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแรกคือ การระเหยของน้ำทะเลที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีแนวโน้มจะทำให้น้ำทะเลเค็มขึ้น และการละลายที่ของน้ำแข็งขั้วโลกที่มีมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มเนื้อของน้ำจืดในทะเล ทำให้ความเค็มของน้ำทะเลลดลง สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสองอย่างนี้จะมีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น หรือความเค็มของน้ำทะเลอย่างแน่นอน ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ลมหมายถึงอากาศที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางในแนวราบ เกิดจากการแทนที่ของอากาศ เนื่องจากอากาศในบริเวณที่ร้อนจะลอยตัวขึ้นสูง ในขณะที่อากาศบริเวณใกล้เคียงที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ เมื่อมีการเคลื่อนไหวของอากาศที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงและความแตกต่างของความกดอากาศ อากาศบริเวณที่มีความกดอากาศสูงจะเคลื่อนที่เข้ามายังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำมวลอากาศที่เคลื่อนที่เราเรียกว่าลม จึงกล่าวได้ว่าลมเกิดจากการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนั่นเอง โดยการเคลื่อนที่ของลมจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับความแตกต่างของความกดอากาศสูงและความกดอากาศต่ำ ถ้ามีความแตกต่างกันน้อยที่เกิดขึ้นจะเป็นลมที่เอื่อย แต่ถ้ามีความแตกต่างกันมากจะกลายเป็นพายุได้ ดังนั้นการเกิดลมเป็นปรากฏการณ์ที่อากาศร้อนลอยตัวขึ้นสูงและอากาศเย็นเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ นอกจากนั้นการหมุนเวียนของลมบนโลกเป็นกลไกในช่วงช่วยกระจายพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ให้เฉลี่ยไปทั่วโลก และช่วยพัดเอาความชุ่มชื้นจากพื้นน้ำมาสู่พื้นดินด้วย ข้อสังเกตเราพบว่าการเคลื่อนที่ของอากาศมีสองชนิดด้วยกันคือ ถ้าเคลื่อนที่ขนานไปกับผิวโลกเรียกว่าลม แต่ถ้าเคลื่อนที่แนวดิ่งเราเรียกว่ากระแสอากาศ สำหรับระบบพัดของลมบนพื้นโลกส่วนหนึ่งเกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดแรงที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศ เราเรียกแรงดังกล่าวว่าแรงคอริออลิส เป็นแรงที่มีการเคลื่อนที่ไปในแนวนอน มีลักษณะสำคัญคือแรงนี้จะหมุนทำมุมตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศ ในซีกโลกเหนือแรงเฉจะทำให้อากาศเคลื่อนที่ไปในแนวนอน เฉไปจากเดิมที่ทางขวาและทางซีกโลกใต้เฉไปทางเดิมซ้าย แรงนี้จะมีค่าสูงที่ขั้วโลกทั้งสอง และมีค่าเป็นศูนย์ที่จุดศูนย์สูตร และค่าแรงนี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อละติจูดสูงขึ้น จนกระทั่งมีค่าสูงสุดเท่ากับ หนึ่ง หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้วโลกทั้งสอง แน่นอนว่าการฟังเกี่ยวกับที่มาของลมอาจจะเป็นเรื่องที่สับสนและก็ค่อนข้างเข้าใจยาก แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นการแทนที่อากาศ จากอากาศหนึ่งมาแทนที่อากาศหนึ่ง จนทำให้เกิดการเคลื่อนที่และทำให้เราสัมผัสได้ถึงลม สรุปกระบวนการเกิดจากสาเหตุแบบง่ายๆได้สองแบบดังนี้ เนื่องจากความแตกต่างของอุณหภูมิสองแห่ง อากาศเมื่อได้รับความร้อนจะขยายตัว อากาศร้อนจึงลอยตัวขึ้นสูงลักษณะคล้ายกันกับลูกโป่ง และอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณข้างเคียงจะเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ การเคลื่อนที่ของอากาศเนื่องจากสองแห่งนี้มีอุณหภูมิแตกต่างกันจึงทำให้เกิดลม สอง เนื่องจากความแตกต่างของความกดอากาศ อากาศเมื่อได้รับความร้อนจะขยายตัว ทำให้ความหนาแน่นลดลง และเป็นผลให้ความกดอากาศน้อยลง อากาศเย็นบริเวณใกล้เคียง ซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่า จึงเกิดการเคลื่อนที่เข้ามาบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกว่า และเป็นการเคลื่อนที่ของอากาศ เนื่องจากสองแห่งมีความกดอากาศต่างกัน จึงทำให้เกิดลม และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความกดอากาศสูงและขยายตัว จะต้องมีอากาศต่ำและอากาศเย็นเข้ามาทดแทนเสมอ เป็นการเคลื่อนที่และทำให้เกิดลม หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ การกำเนิดไฟ ไฟมีการกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ มีองค์ประกอบหลักๆอยู่สามอย่างคืออากาศ ความร้อน และเชื้อเพลิง ไฟเป็นปฏิกิริยาเคมีชนิดหนึ่งที่เรารู้จักกันคือการเผาไหม้ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาร่วมระหว่างองค์ประกอบสามสิ่งคือเชื้อเพลิง ออกซิเจน และความร้อน ในสภาวะที่เหมาะสมแล้วให้พลังงานออกมาในรูปแบบของพลังงานความร้อนและพลังงานแสงสว่าง นอกเหนือจากองค์ประกอบดังกล่าวแล้ว จะต้องมีปฏิกิริยาลูกโซ่ของการสันดาป กล่าวคือ เมื่อเชื้อเพลิงได้รับความร้อนจากการเกิดก๊าซที่ผิวมากเพียงพอต่อการติดไฟ และมีออกซิเจนในอากาศไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบหก ไฟก็จะติดขึ้น โมเลกุลของเชื้อเพลิงจะแตกตัวเป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กลง จนแปลงสภาพเป็นก๊าซ แล้วลุกไหม้ต่อเนื่องกันไปเป็นลูกโซ่ ดังนั้นองค์ประกอบของการเผาไหม้มีอยู่สี่องค์ประกอบคือ หนึ่ง เชื้อเพลิง คือวัตถุใดๆก็ตามที่สามารถทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้อย่างรวดเร็วในการเผาไหม้ เช่น ก๊าซ ไม้ กระดาษ น้ำมัน โลหะ พลาสติก เป็นต้น เชื้อเพลิงที่อยู่ในสถานะก๊าซจะสามารถลุกไหม้ไฟได้ แต่เชื้อเพลิงที่อยู่ในสถานะของของแข็งและของเหลวจะไม่สามารถลุกไหม้ได้ ถ้าโมเลกุลที่ผิวเชื้อเพลิงไม่อยู่ในสภาพเป็นก๊าซ การที่โมเลกุลของของแข็งหรือของเหลวนั้นจะสามารถแปลงสภาพกลายเป็นก๊าซได้นั้น ต้องอาศัยความร้อนที่แตกต่างกันตามชนิดของเชื้อเพลิงแต่ละชนิดไป สอง ออกซิเจน อากาศที่อยู่รอบๆตัวเรานั้นมีก๊าซออกซิเจนเป็นองค์ประกอบอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่การเผาไหม้ในแต่ละครั้งต้องการออกซิเจนประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดังนั้นจะเห็นว่าเชื้อเพลิงทุกชนิดที่อยู่ในอากาศรอบๆ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเชื้อเพลิงทุกชนิดที่อยู่บนอากาศรอบๆตัวเรา นั้นจะถูกล้อมรอบด้วยออกซิเจน ซึ่งมีปริมาณเพียงพอต่อการเกิดไฟเผาไหม้ ยิ่งถ้าปริมาณออกซิเจนมาก เชื้อเพลิงก็จะทำให้ติดไฟได้ดีขึ้น และเชื้อเพลิงบางประเภทมีออกซิเจนในตัวอย่างเพียงพอที่จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ โดยไม่ต้องอาศัยออกซิเจนโดยรอบ สาม ความร้อน ความร้อนคือพลังงานที่ทำให้เชื้อเพลิงแต่ละชนิดเกิดความคลายไอออกมา จึงทำให้เรารู้สึกถึงความร้อนและมีแสงสว่าง สี่ ปฏิกิริยาลูกโซ่ การเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง คือกระบวนการเผาไหม้ที่เริ่มต้นต้องใช้เชื้อเพลิงที่ได้รับความร้อนจนติดไฟขึ้นมา หมายถึงการเกิดปฏิกิริยา กล่าวคือ อะตอมจะถูกเหวี่ยงออกมาจากโมเลกุลของเชื้อเพลิง กลายเป็นอนุมูลอิสระ และอนุมูลอิสระเหล่านี้จะกลับไปอยู่ในฐานของไฟอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดเปลวไฟที่เรามองเห็นกัน และทำให้เกิดความร้อน กล่าวโดยสรุปคือ การกำเนิดไฟมีองค์ประกอบทั้งหมด สาม องค์ประกอบ และมีปฏิกิริยาทั้งหมด สี่ ขั้นตอน จึงจะสามารถเกิดไฟได้ และที่สำคัญคือ เมื่อเกิดไฟแล้ว เราจะสามารถนำไฟไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้กันตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จนมาถึงปัจจุบันนี้หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องดาวลูกเป็ดครับ วันนี้ดาวลูกเป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ